ตื่น
ครับ
ก็เลยตื่นขึ้นรถมาอ่อนคิดความฝันเจ้าของเอ๊ะฝันว่าจั่งใดน้อซั้นดอก
อืม
พอดีว่า อั่น คิดความฝันคิดไปคิด
สวัสดีครับ FC ครับทุกท่านทุกคนนะครับเนาะยินดีต้อนรับ FC ของพ่อไสวพารวยทุกท่านทุกคนเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ FC ครับเมื่อนี้พ่อไสวกับเพิ่งทำคลิปแรกของ JN นาะครับเนาะงวดก่อนเพิ่นก็เข้าเต็มๆมาสันว่าครับ FC ครับมาติดตามต่องวดนี้ครับ JN เพิ่นนอนกลางวันนะครับเพิ่นฝันแล้วเพิ่นจะเดิดขึ้นมาเมื่อกี้เพิ่นก็ฟ้าวมาเลยครับ FC ครับถ้าเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยด้วยครับเด้อกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ครับเพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องของพ่อไสวพารวยนะครับเนาะ FC ครับ อ่ะบาทนี้ก็สิพาติดตามไปหาเจแอนฝันแม่นครับนะฝันกลางวันนอนตื่นขึ้นสะเดิดขึ้นเนาะครับเนาะ FC ครับไปจังไดกลับไปฟังคนที่บอกว่าจังไดเนาะครับเนาะ FC ครับก็อย่าลืมนะครับเด้อให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องก็เป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางให้เท่านั้นนะครับเนาะบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอย่างๆครับ FC ครับไปตามพ่อไสวพารวยไปครับเพิ่นก็มาถ่ายแล้วนะครับเนาะเฮาสิได้ฟังความฝันจากเพิ่นนะครับ FC ครับไปตามไปครับ สวัสดีคร
สวัสัดี
สวัสดี
บสวัสดี
ค่ะ
เจแอนครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจแอนค่ะ โอ้ย FC ค่ะได้หลายเจแอนงวดที่แล้วหนึ่งสองมาจังค่ะเนาะฝันแม่นอีหลีสมคำล่ำลือ
เป็นไงใช่ไหม
เป็นจังไดงวดนี้ฝันไปค่ะ
ฝันแล้วค่ะเพิ่งเพิ่งฝันเมื่อกี้นั่นล่ะ
ฝันสดๆร้อนๆเลยตัวนี้อ้าโทษครับ FC ครับไป
แม่นฝันสดๆร้อนๆเมื่อกี้นี่ล่ะ
นอนเว้นบ่ค่ะมื้อ
แม่นค่ะ นอนหลับ
นอนฝันให้ FC
นอนหลับ
สะเดิดเลยตัวนี้
นอนหลับ นอนหลับเพิ่งตื่น
โอ้ ครับ
ก็เลยตื่นขึ้นรถมาอ่อนคิดความฝันเจ้าของเอ๊ะฝันว่าจั่งใดน้อซั้นดอก
อืม
พอดีว่า อั่น คิดความฝันคิดไปคิดแล้วโอ้คิดได้แล้วก็เจ้าของฝันว่าจั่งใดซั้นดอก
อืม
ฝันว่า
อันอันไปไปเฮ็ดหยังพอได้ฝัน ไปนอน
ไปนอนจ้ะนอนยามมื้อวันอยู่
นอนเว้นนะคะ
ไปไปหน้าบ่เพื่อไปบ้าน
เปล อยู่บ้านนี่ล่ะจ้ะ
อ๋ออยู่บ้านนี่บ่โอ
แม่น น้อนอยู่เปลข้างล่างอยู่บ้านนี่ล่ะ
ครับผม นอนอยู่เปล เลยเผลอหลับ
แต่ว่าเว้ากันอยู่เมื่อคืนอยู่พี่น้องนั่งกินข้าวห้อมกันกินข้าวแล้วอิ่มๆนอนหลับหลับๆฝันดีๆเด้อดอกก็เลยบอกคน
อืม อืม
โอ้
เมื่อคืนเนี่ยว่าฝัน
ย บ่ฝัน
เมื่อคืนมาฝัน
มามาฝันนะเว้น
มาฝัน
เออทีมงานมาบ่ทันครบเนาะ
มันก็สิฝันนี่ล่ะ
แม่นครับ
อืม
ถ่าได้พี่น้องถ่าได้ถ่าแล้วฝันเมื่อคืนเจสาวว่าว่าจะอัพเอาคนเดียวนะ
เออบ่ได้เลย
บ่ได้ครับมานอนยังเว้นพี่น้อง
มานอนฝันบ่หันนี่
มานอนฝันวันหนึ่งหั้น
อ่ะ ฝันไว้จังไดค่ะบัดนี้
เออ ฝัน ฝันว่าไป ไปตลาดกับเจ๊เอี้ยงนี่ล่ะว่าซั้น
อ่า
ขี่รถมอไซค์ไปตลาด
อืม
แต่รถมอเตอร์ไซค์นี่บ่รู้ว่าสิเป็น เป็นมอเตอร์ไซค์ เอ่อ มอไซค์ไผ บ่ได้ บ่ได้เบิ่งป้ายทะเบียนหรือว่าอิหยังก็จั่งใดนี่จ้ะ
อ่า
แต่ว่าไปตลาดไปมาว่าซั้น
อืม
รอบกลับมาถูกตำรวจจับ
อืม
อืม
ห่วยบ่มันได้แล้วบ่บัดนี้
ถูกตำรวจจับ แล้วตำรวจน่ะเลยเขียนหกศูนย์แล้วก็วงกลมไว้
อืม
อ่า
บัดทีนี้ก็เลยต่อเพิ่นว่าห้าสิบบาทได้บ่ว่าซั้น
อืม
เออ
อื
ต่อเพิ่นน่ะ
ม
อืม
อั่น
นี่แหละมองช็อตเด็ดพี่น้อง
ผู้ผู้เป็นเป็นตำรวจก็เลยแบบหันกำลังสิย่างไปนั่นล่ะแต่เพิ่นหันข้างให้ หันข้างแล้วแบบหันมาพยักหน้านิดนึงจั่งซี้ล่ะ
อืม
ได้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
อืม เออ
อ๋อ
เออ
อืม
อื
ฝันว่าถูกตำรวจจับ
แม่น
หกศูนย์หาศูนย์พี่น้อง
แต่ว่าอั่นสามล้อรถที่ขี่ไปมันยังจำทะเบียนได้บ่คะมี
แอด
มบ่บ่จ้ะ
ทะเบียนบ่
รถ รถขี่ไปน่ะ มอเตอร์ไซค์นี่จำทะเบียนบ่ได้จ้ะ
อืม เป็นรถไผรู้บ่ค่ะ
รถไผ บ่รู้ว่ารถไผจ้ะแต่ว่าเป็นมอเตอร์ไซค์นี่ล่ะ
อืมแสดง
เขียนไว้ในใบเสร็จ
แสดงว่า
แม่นเขีย
อยู่ในใบเสร็จ
เขียนไว้ในใบเสร็จ
นในใบใน ในกระดาษสี สี่เหลี่ยมสีขาวขาวจั่งซี้ล่ะจ้ะ
อ่าอ่าอ่า
วงไว้พร้อม วงกลมไว้พร้อม
อ่าว่าหกศูนย์
แม่น หกศูนย์
ก็เรียกว่าต่อสาขาสิบ
แม่นจ้ะ ก็เลยว่าต่อซะ อั่น ห้าสิบบาทได้บ่ว่าซั้นต่อเพิ่นน่ะ
เออ
อืม
เพิ่นก็เลยหันทางข้างให้แล้วก็พยักหน้า
เออ
อ๋อ ๆ ได้ได้ซั้นเพิ่นว่าจั่งซี้น่ะ
ได้ได้ได้
แม่น ได้ได้ได้ซั้นเพิ่นว่า
อืม นี่แหละพี่น้องช็อตเด็ดถ่ากันมาเป็นอาทิตย์พี่น้อง
กลับหัวขึ้นหัวลงก็เป็นเก้าศูนย์เนาะ
แม่นครับ
แม่นจ้ะ
โอ้ฝันเป็นตูเลยบ่ได้ตีจั่งซี้เนาะ
ฟันว่าย่ามเว้นนี่ติบัดนี้
พี่น้องจั่งบ่ได้ตียาก
ฝันยำเว้นพร้อมพี่น้อง
อืม
ฝันยำเว้นพร้อมบ่ได้ตีพร้อม
กลางเว็นนี่ล่ะมันแม่นพี่น้อง
แม่นบ่ได้ตีเลย
งวดก่อนยังได้ตียังยังได้ว่าอันพญานาควันแม่สิวันที่สิบเอ็ดกับสิบสองแต่ว่างวดนี้มาเป็นโตโคโล
แม่นค่ะ มาเป็นโตให้เลยงวดนี้
ครับ
เพิ่นบ่ให้แปลเลยค่ะงวดที่แล้ว อั่นว่าวันแม่วันที่เท่าใดเพิ่นยังถามเนาะ
แม่น
วันแม่วันที่สิบสองบ่แม่นเพิ่นยังว่าอยู่ <laughs> งวดนี้บ่ได้เว้าดูพี่น้องเอ้ย
วันนี้บ่ได้เว้าดู๋เลย เขียนให้เลย
แต่ว่าคันเราเอามาร่วมกันเป็นไปได้บ่เจ๊แอนแบบว่าหกสิบกับห้าสิบนี่เป็นหกศูนย์ห้าได้บ่
เอ่อ ได้ค่ะ เอา เอา เอามานั่นกันเลยเพราะว่า
อืม เอามานำกันเลยเนาะ
แม่นอยู่ค่ะ
สิได้เลขสามตัวพอดี
แม่นจ้ะ
หกศูนย์ห้า
ก็ ก็ หะ ก็ให้ FC เพิ่นไป อั่น
พิจารณาเบิ่ง
แม่น พิจารณาเบิ่งแล้วก็อันนั้น
ค่ะ แต่ว่า
ตามดวงซื้อเอา
เว้าก็เว้าเนาะเจแอนตั้งแต่เลขออกเจแอนบ่ทันฝันดีนี่เฮาก็ฝัน
บ่บ่บ่ทันฝันเลย
ของก็สิฝันนี่ล่ะจ้ะ
แปลกเนาะ
ปกติปกติสิฝันตองวัดอะนะเพิ่นนี่
ค่ะ
แต่ว่ามื้อถ่าแล้วถ่าอีกมื้อคืนอุตส่าห์ว่าอีหลากินข้าวอิ่มแล้วเขาไปนอนฝันในมื้อแลงพุ่นมาฝันอีกพี่น้อง
บ่ฝันว่าติ
มาฝันกลางเว้นเหรอ
ค่ะ
ปกติถ้าฝันก็ ถ้าฝันหวยออกจั่งซี้
ครับ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่ล่ะจ้ะ ที่สิฝัน แต่ว่างวดนี้นี่เงียบแล้วเพิ่งสิมาฝันนี่ล่ะ
อืม
ค่ะ
เจ้าของก็จะศูนย์เจ้าของ
แต่ว่า
เจ้าของก็โอ๊ย ปานใดสิฝันน้อ ปานใดสิฝันน้ออยู่
คือหกศูนย์ห้าศูนย์มาร่วมกันเป็นหกศูนย์ห้าก็ได้แต่ว่าอย่าลืมว่าเลขหกกับเลขเก้าตัวเดียวกัน
จ้ะ แม่น
หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าก็ได้หกศูนย์นี่เก้าศูนย์ก็ได้ แต่ว่าเลขห้านี่บ่ได้เปลี่ยนห้าศูนย์คือห้าศูนย์เลย เป็นไปได้หมดอยู่ในวงนี่ล่ะค่ะ
เอ้าคือซื้อคือเลขเก๊จอยหันได้ห้าศูนย์เนาะได้เงินมาหันเนาะ
คือบ่ค่ะ โอ้คือกันขนาดค่ะ
อืม
เพื่อนมาแล้วก็ได้เงินห้าสิบบาท
รบกวนเจแอนยกให้เบิ่งหน่อยค่ะบัดนี้
เพิ่งฝันสดๆร้อนๆนะครับ
แม่นฝันสดสดร้อนร้อนมาถึงชั่วโมงเลย
ครับ
FC ถ่าถ่าหลายมื้อแล้วพี่น้องก็เลยว่าเพิ่นบ่ทันฝันว่าซั่น
FC รอ ครับ
มื้อนี้ก็ลุ้นเด้ค่ะว่าเจแอนสิฝันบ่ว่าซั่นโชคดีว่าเพิ่นฝัน
ฝันเมื่อกี้เนี่ยนะครับ
ใครแน่ว่านอนเว้น เกือบบ่ฝันพี่น้องเกือบบ่ได้เลข
เกือบบ่ฝันเกือบบ่ฝัน
แต่ว่าเพิ่นฝันคิวอีหลีสำหรับผู้ที่อยากรู้ตัวเลขก่อน คือว่าอาจสิเพิ่นอาจสิฝันอีกก็ได้อีกมื้อสองมื้อนี้เพราะว่าบางทีแอดก็สิมาบ่ทันสิมาย้ำอีกเที่ยมื้อสุดท้ายโทรเด้อค่ะเด้อ0956828766
โทรหาก็ได้
เบอร์โทรเพิ่นค่ะโทรถามกันเรื่อยๆก็ได้ เพราะว่าแอดมินก็ไปหลายอาจารย์เนาะส่วนสิวนมาอีกเพิ่นอาจสิได้เลขแล้วจังซี้นะ
ครับ จันแหลย้ำเบอร์โทรให้จันแหล
เบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าห้า หกแปดสอง แปดเจ็ดหกหก
เอ้าบ่เห็นน้ำหมู่
ครับ
คาแต่เผลอเลอ
ครับจ้ะ
ก็คือตำรวจเขียนใส่กระดาษให้หกสิบ
แม่นจ้ะ
นะฮะ
คือตำรวจ
อืม
หก
ครับ
จับ
สิบแล้วก็วงกลมจั่งซี้ล่ะให้
ครับอืม้วงกลมให้เลยบาดนี้เนาะ
โอ
แม่น
ป๊าดตัวครับมามักเตะเข้าโก
เจแอนก็เลยไปต่อเหลือห้าสิบ
แม่น
อา
อืมครับผม
ก็เลยต่อเพิ่นว่าห้าสิบบาทได้บ่ว่าจั่งซี้ล่ะ
เตะเตะเข้าโกบ่ไหวแล้วครับ FC ครับบาดนี้
เอาแล้ว
เหมือนว่ากันเลยเนาะ
อืม
ฝันฝันวันนี้
เออ
ฝันกลางเว้น
เออเสียงดัง
เหมือน
หลายคู่หลายคนถ่าพี่น้อง
เหมือน
แอดเองกับถ่าความฝันจากเล่าขึ้นกัน
เหมือน เหมือนพญานาคยกมือให้เราเลยนี่เขายกคิ้วให้เรา
เออเออ
ได้
อันพยันฝันอีกบ่ค่ะ
ได้ได้เพิ่นว่าจั่งซี้นะ
บอตำรวจก่อน
เพราะว่านั้น
งวดก่อน
เออ
งวดก่อนพญานาค
พญานาค
ต่อเพิ่น ต่อเพิ่นห้า
อ่ะ
ยกโปะ
สิบบาทได้บ่เพิ่นหันข้างมา ได้ได้ไว้
นั่น
เอ
เอ้าเอ้าว่าจั่งซี้นะ
ว่าละ
อ
เฮ้ย
งวดก่อนก็พญานาคยักคิ้วให้
เออ
ไม่
อืม
แม่ก่อนยกโป้
งวดรอบงวด
ยกโป้
ยกโป้
ใช่
เออ
งวดนี้พญาคิ้ว
โอ้งวดนี้ตำรวจยักคิ้ว
เออ
ใช่
โอเคครับ
เออ
ตัวเลขในแนวทางครับหกศูนย์ห้าสี่
ตำรวจจับนะครับผม
เออ ฝันว่าตำรวจจับ
แม่นครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์ไปตำรวจจับ
อย่าลืมหนึ่งเก้าหนึ่งเลย
ฮะ
นี่ครับเบอร์โทร
อืม
ศูนย์เก้าห้าหกแปดสองแปดเจ็ดหกหกครับ
พิจารณาเบิ่งค่ะตำรวจจับ
ครับ อืม
โอปอเพิ่นเสนอมาหนึ่งเก้าหนึ่งกะพิจารณาเบิ่งค่ะ
อืม
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั้นโทรศัพท์โอปอเด้งไปหาเองกันเนาะ
เออไปแต่หนึ่งเก้าหนึ่งนั่นแหละครับ
เพิ่นได้ติดใจ
ไปตรงนี้
ผมเลยประทับใจตรงหนึ่งเก้าหนึ่งนี่แหละ
หนึ่งเก้าหนึ่ง เห็นตำรวจว่าได้ต้องหนึ่งเก้าหนึ่งเลยเพิ่นว่า
ใครฝันเห็นตำรวจผมตีเป็นหนึ่งเก้าหนึ่งหมดเลย
เออ
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับผม
แม่นครับความเชื่อส่วนบุคคล
เอาจังสีได้ย่ำเจแอนอีก
อืม
แม่นครับ
ค่ะ ใกล้ๆมือเนาะ
ใกล้ๆมือ
ครับ
ค่ะแอดมาบ่ท่านก็โทษตามก่อนเด้อค่ะ เด้อ
อืม
ต้องฟังใกล้ๆมืออีกเด้
อืม
ครับ
เพราะว่าเพิ่นอาจสิมาย้ำหรือว่าสิมีเพิ่ม
เออเพิ่นอาจสิมาอั่นใกล้ๆมื้ออีกแม่นบ่อา
ตั้งแต่เลขออกจนเพิ่งฝันเนาะค่ะ
อืม
จนเลขสิออกอีกรอบแล้วพี่น้อง
ทาแล้วทาอีก
อืม
แม่น
ทาความฝัน
อ่า
อืม
จักกับบ่ฝันจักเสีย
อืม
ครับผม
บ่ฝันเพิ่นก็บอกว่าได้คือกัน
บ่บ่ครับ บอกบ่ได้คนผู้นี้บ่ตัว
ค่ะเพราะว่าเป็นเลขฝันเอา
อืม
แม่นครับ
บ่แม่นว่าเพิ่นไปเอาเลขมาจากหันจากนี้
เออ
เป็นเลขเพิ่นฝัน
แม่น
เออ
แม่น
ถ้าเพิ่นบ่ฝันเพิ่นก็บ่บอก
แม่น
แม่นครับ
คัน
แอดก็เลยได้รอ
แม่นค่ะ คันมี FC ถามมีนั่นถามมาเราก็ยัง
ค่ะ
ยัง ยังบ่มั่นใจนะ
อ๋อครับผม
ครับผม
แม่นจ้ะ
อ่าเว้าเว้าซื่อว่าเลขนอนเอา
แม่น
ค่ะ
ไม่ใช่
ขอบคุณ
เออ
เลขสูตร
ขอบคุณเนาะ
เอามาใส่เลขศูนย์
ถ้าไม่ฝันก็ไม่บอกพี่น้องเพิ่นบ่มั่นใจ
เออ
คือว่าเพิ่น ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะเพิ่นก็นับถือพญานาคค่ะปู่ย่าเพิ่นเที่ยวบอกเลขเป็นประจำค่ะ
แม่น แม่นครับ ครับผม
เป็น
อ๋อครับ
เพิ่นความนับถือของเพิ่นงวดนี้หกศูนย์ห้าศูนย์เก้าศูนย์หกศูนย์ห้าเก้าศูนย์ห้าค่ะ
บ่หนีไปไสอยู่อยู่ในวนอยู่นี่แหละ
ค่ะจังค่อยมาย้ำโค้งสุดท้าย
อย่ามายมขายยำแล้วยำผมถ่ายกันพี่น้อง
ค่ะ
แม่นค่ะ
รอบ
เบิ่งใกล้ๆมืออีกเทื่อนึง
แต่ว่ารอบแรกเพิ่นมักหกกับเก้าเพิ่นปล่อยตรงหวดมักหก
แม่นครับ แม่น
อืมอืม
กับเก้า ค่ะเดี๋ยวให้เวลาเพิ่นได้นอนสำบายฝันดีๆก่อนพี่น้องอะ
อืม
เดี๋ยวไก่มือย่ำกันไหมเนาะค่ะ เอาขอบคุณเจแอนได้หลาย
คร
ครับสวัสดีคร
ค่ะ
ับ ขอบคุณ
ขอบัคุณมาก
บ
ครับ
ครับครับผมครับ
ค่ะแนวทางจากเจแอนค่ะ
ครับนี่ก็คือแนวทางของ JN เพิ่นให้มามื้อนี้เนาะครับเนาะ
เดี๋ยวที่นี้เมื่อก่อนพอไหวพอไหว
FC ครับอ่าก็คลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับเด้อที่พ่อไสวได้มาทำ JN เนาะครับเนาะเป็นตัวเลขที่งามเป็นตัวเลขที่ว่าพ่อไสวก็มาคือกันครับ FC ครับอ่าเพราะว่า 60อ่า06นะครับ0990นะครับเด้อ605 50 505ครับ605 905นะครับเนาะ FC ครับส่วนสองตัวเพิ่นต่อจากอ่าว่าตำรวจจับเพิ่นครับ FC จับเพิ่นแบบใดที่เพิ่นไปขี่มอไซค์ไปเนาะครับเนาะ ตำรวจละเอินจับเพิ่นปั๊บหกสิบบาทครับ FC นะครับแล้วก็เอาหัวขึ้นให้ FC นำด้วยครับเด้ออ่าอ่าแล้วก็ต่อลงได้ห้าสิบบาทเพิ่นก็เลยมาจับใส่กันเนาะครับคือหกห้าศูนย์หกศูนย์ห้านะครับก็เก้าศูนย์ห้าห้าศูนย์เก้าครับ FC ครับกลับไปกลับมาอยู่หันเด้อครับเด้ออ่ากลับให้เพิ่นนะครับ FC ครับนะครับเนาะบัดนี้ก็ FC ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นนะครับเนาะ บ่ได้สนับสนุนให้ FC อ่าบ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับเนาะจากจางครับ FC ครับอ่าเอาเว้าไปอื้ออาไปคือจังเอียงเถอะวะมื้อนี้เนาะครับมาเว้าบ่คล่องเลยอ่าสงสัยก็ต้องพยายามออกกำลังกายเนาะครับ FC ครับแคปหน้าจอไว้ครับถ้าแคปหน้าจอว่าเป็นเนาะครับเนาะก็ให้เอาสมุดปากกามาจดไว้นะครับ FC ครับ6090อ่าสามตัวก็มี605 อ่าหกห้าศูนย์นะครับแล้วกลับไปกลับมาเอาครับ FC ครับกันเลยอ่าห้าศูนย์นะครับเนาะ FC ครับอ่าขอขอบคุณขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวยนะครับ ให้ร่ำให้รวยให้เป็นเศรษฐีกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะอ่าโค้งสุดท้ายก็ว่าได้นะครับเนาะถ้าจังใดก็จะได้มาติดตาม JN อีกตัวหนึ่งนะครับเด้อ <coughs> ที่ได้อ่าคันบ่มีหยังเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะก็สิเป็นตัวนี้แหละครับเพราะว่าโค้งสุดท้ายเข้ามาแล้วครับ FC ครับมื้อนี้ก็ถือว่า อ่าเป็นมื้อสันวันดีที่ได้มีโอกาสมาได้ทำคลิป KN ให้เพิ่นนะครับเด้อ FC ครับอ่าพ้อกันไหมในคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีงามครับ。